เพื่อนๆสวัสดีค่ะดีใจอะไรเหรอคะต้องบอกเลยว่าเมื่อกี้ได้รับสายร่วมแสดงความยินดีค่ะจากท่านเตมโนชท่านโทรมาจาก ประเทศอินเดียนะคะท่านโทรมาจากเมืองพุทธคยาค่ะท่านก็ยินดีกับความสำเร็จในเรื่องของการศึกษาค่ะแล้วท่านก็ถามว่าอันนี้กำลังทำอะไรก็บอกว่ากำลังขับรถไปวัดสัมพันธวงศ์ไปสวดมนต์ถวายพร พระบรมสารีริกธาตุ แห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่อัญเชิญมาจากประเทศศรีลังกาท่านก็บอก นะอยู่ตั้งใจปฏิบัติให้ดีท่านบอกมาอย่างนี้ตอนนี้เรามีบุญแล้วก็คือ ท่านรู้ว่าทางศรีลังกาได้อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุมายังประเทศไทยด้วยท่านก็รู้ข้อมูลนี้ด้วยท่านก็บอกให้ไปรีบปฏิบัติแล้วก็ตั้งใจสวดมนต์ภาวนาให้ดีนะคะนี่เป็นโอกาสอันดีแล้วท่านบอกมาอย่างนี้ก็ขอบคุณค่ะก็ถือว่าแบ่งปันนะคะเพื่อนๆที่ดูอยู่นะคะ เรามีเวลากันเหลือเพียงแค่อีก7วันนับจากวันนี้ไปนะคะใครว่างก็นำพวงมาลัยก็ได้ ไปสวดมนต์ถวายพรเฉยๆก็ได้ช่วงเวลาไหนก็ได้ตั้งแต่เช้าจนถึงเวลา3 ทุ่มนะคะณวัดสัมพันธวงศ์และในวันที่1กันยายนนี้จะมีพิธีอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จกลับยังประเทศศรีลังกาก็ถือว่าฝากบอกบุญกันด้วยนะคะ